สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับพี่บังอีกแล้วนะ วันนี้พี่บังก็จะมาแนะนำนะครับสิ่งกำลังใกล้จะเปิดตัวเข้ามาแล้วคือ Oppo A5X นะครับ น้องเล็กตระกูล A นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้นะพี่บังบอกเลยว่าใช้จอทนมากๆ Gorilla Glass 7i เคเมื่อก่อนนะอยู่ในเครื่อง 2-3 หมื่น เดี๋ยวนี้อยู่ในเครื่อง 2-3 พัน ทนจัดๆเลย แล้วก็ CPU ก็ยังคงใช้ 6S Gen 1 นะครับ ทุกคนก็ใช้งานได้สบายนะครับสำหรับใครที่เอาไว้ใช้แอปพลิเคชันนะฮะเป๋าต้งเป๋าตังได้สบายๆเลยนะครับ ตอนนี้หน้าจอก็ยังเป็น 1,000 nits นะครับ ก็คือสู้แดดแน่นอนนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยปีนี้มีโหมดถุงมือด้วยนะครับ แล้วก็ยังสามารถเล่นเวลาหน้าจอเปียกอย่างเงี้ยยังเล่นได้นะครับผมกล้องหลังให้ 32 ล้านกันเลยทีเดียว และวันนี้เรา move on จากแบต 4,500 5,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมชาร์จไว 45 วัตต์นะ ตอนนี้คือเป็นรุ่นราคาที่แบบ 3,000 นิดๆอะแต่ได้ชาร์จ 45 วัตต์แทบจะเป็นแบรนด์เดียวเลยนะครับผม แล้วก็ทางด้านเสียงก็ดังเหมือนเดิมแน่นอนนะฮะ แต่ว่าปีนี้พิเศษสุดๆเลยคือในราคา 3,000 3,000 กว่าๆเนี่ย ได้ใช้ AI เหมือน 5X8 ทุกคน คือแบบปล่อยสเปคโหดมากเลยนะครับ ปล่อยสเปคโหดมากๆเลย ก็สำหรับใครที่อยากลองเล่น AI ใน rate 3,000 4,000 5,000 เนี่ย ก็ได้เล่นแน่นอนนะ ไม่กักสเปคเหมือนหลาย ๆ แบรนด์นะครับ ทางด้าน AI นะสำหรับใครที่อยากจะเล่นลูกเล่นแบบนี้นะ แต่ก็ต้องยอมรับเรื่องความจุอะไรอย่างนี้ก็อาจจะแบบยังมีการกักกันอยู่บ้างนะครับ แต่ก็ธรรมดาครับ ถ้าจะให้ดีทุกอย่างในราคา 3-4 พัน คงไม่มีเครื่อง 3-4 หมื่นออกมาวางขาย ถูกต้องไหมครับ โอเค ตัวนี้ก็ได้ Android 15 นะ แล้วก็ ColorOS 15 นะทุกคน ก็โอเค ลองเล่นกันดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะ รอเปิดตัวอีกทีหนึ่งนะครับ พี่บังเอามาแนะนำนะครับสำหรับใครที่กำลังจะซื้อโทรศัพท์ใหม่ ก็รอติดตามชมนะครับผมก็สเปคก็เหมาะสำหรับคนใช้งานทั่วไปนะครับ แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณอาใช้แอปอสมอย่างเงี้ยสบายๆเลย ราคาไม่เท่าไหร่ แต่ได้สเปค AI ที่เอาเรื่องเลยนะครับ มีทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับ AI โอเค ถ้ามีข้อมูลข่าวสารอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวพี่บังจะมาแนะนำและมาบอกให้ทุกคนทราบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่บังด้วยนะจ๊ะ